เห็ดช่วงนี้ดอกงามงามเนาะ เนี่ย
จ้ะ ส่วน เริ่มแล้วพี่น้อง
โอ้ เอาเลย โอ้ งามเนาะ
จ้ะ
โอ้ ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ เห็ดไข่
เก็บมาหมานหมานพุ่น ถึงตุ่มถึงบ้านจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดน้ำหมอกคือเก่าเด้อจ้ะ เห็ดขาวแป้งจ้า พิกัดของเฮากะอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร หมายเก่าหมายเดิมเฮาล่ะจ้า ที่เคยมาหาจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นออกเนาะ
จ้า กำลังเห็ดไข่ดอกนึง
ใส่ อุ้ย งามตัวละใหญ่
จ้ะ
เห็ดช่วงนี้ดอกงามงามเนาะ เอาใบไม้ออกบ่ จักหน่อยๆ โอ้ย ลมแล้ว
<laughs> ส่วน ลมแล้วพี่น้อง
โอ้ เอาเลย โอ้ งามเนาะ
จ้ะ ตุ่มๆ จ้า
มา โอ้ย เห็ดไข่อีกจ้ะ
เห็ดไข่จ้า
เสาร์ของวันที่ 18 เนาะจ้ะ
จ้า
18 พฤศจิกา 2567 โอ้ย เสียงไปใส่เนาะ เสียง <coughs> เอา เก็บเลยจ้ะยาย โอ้ ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ เห็ดไข่ โอ้ งามเนาะ
จ้ะ
แข็งดีเด้อ
ต้นดอกหนึ่งค่ะ
โอ้ งาม เห็นบ่ <laughs> ใบไม้ปก เอาให้ยาย ดอกนี้งาม
ดอกนี้งามค่ะ
ไปเรื่อยๆ
จ้ะ
พอได้เก็บอยู่เนาะจ้ะมื้อนี้ ห่างแน่แต่ก็พอได้เก็บเนาะ ไป ดอกหนึ่ง โอ้ย มืดแน่เนาะ ปิดหม้อแบตแล้วจ้ะ แจ้งละ ไป อุ้ย งาม ดอกแข็งดีเนาะ
จ้ะ
ใส่ ใส่ โอ้ย พุ่น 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 ใส่ใบไม้เห็นปะ
มาเห็นเลย
อุ้ย งาม ไป
โอ้ เป็นครู ตุปุ
ใส่ใหญ่ โอ้ งาม
โอ้ ดอกนี้ป่ะ
ใส่ ไป เอาไป
ใบไม้
เอาเลย
ปกคลุม นี่จ้า
มันก็มาหาหลายเด้อค่ะ รถจอด
เอามา โอ้ มันมีพี่น้องหลายหลาย
เต็มเลยจ้ะ
เข้ามา กำลังเข้ามา
โอ้ หลายอยู่หม่องนี้
มันเป็นหมู่เลยเนาะ
เป็นหมู่จ้ะ ไปทางนี้ ยาวเลย
สอง
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ ดอกนี้โพด
อีกทางพี่ดอกนะ
โพด
เห็นบ่ โอ้ คนหลายเนาะมื้อนี้
แม่ พูดถ้าคนดอกนี้
พี่น้องหลาย
มา พี่น้องก็มาหาอยู่หากินคือกัน
หากินคือกันล่ะ
มุมนี้ดอกหนึ่ง
ใช่ล่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวตามไป เอาเลย
ดอกหนึ่ง
มื้อนี้มีแต่รุ่นนี้เลยเนาะ
จ้ะ
ดอกบานบ่ค่อยมีเด้อจ้ะ สองดอกจ้ะ อ่ะ นี่ดอกหนึ่งน้องเก็บมา ไป ลุยต่อจ้ะ ดอกหนึ่ง มา ใส่ยา โอ้ งามอยู่จ้ะ มา โอ้ย ขา ผุดดอกหนึ่งใส่ปลา
โอ้ ลมบ่งอ
เอามาเลย
โอ้ ดอกนี้นะป่า
ใส่ โอ้ โอ้ หุ่นตุ่มๆ ไปเลย
โอ้ สองดอก สามดอก ฮะ นี่ มา แล้วก็ไปนี่
ต้องเคลียร์นำเนาะ
จ้ะ
ต้องเบิ่งดีๆ นำจ้ะ
เก็บเลย ใส่ใบไม้ โอ้ย
ดอกตูม
ตูม
ไปพุ่น โอ้ หอม โอ้ย พุ่นเด้ ดอกหนึ่ง
ไป
โอ้ย พอ
ยาวไปพุ่น
ยาวไปเลย จ้ะ คือมองเพิ่นบ่เคลียร์ มันก็อยู่เป็นหมู่เนาะ
จ้ะ
โอ้ สองดอก พุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่
แม่น
ยาวไป งามยัง
เสร็จแล้ว
นี่มีแต่รุ่นนี้เลย รุ่นตุ้มๆ
รุ่นดอกหนึ่ง
ดอกนั้นบ่ได้ดอก
เอาดอก
คาเครือ
เอาดอก
เอา ได้บ่ มุดเข้าไปเลย ยายหลายดอกอยู่นี่ ไล่ไปเลยพุ่น แม่นบ่ นี่ ได้บ่นะ โอ้ย บ่ได้
พูดคนตัวเขาจะไม่ได้
แม่น ดอกนี้ได้แท้
สองดอก
ไล่ไปทางพุ่น
ตูม
ไป
ตูมอีกบ่
ไป ไปเลย
ตูม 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 ตูม
โอ้ หลายดอกอยู่
ตูมหลายอยู่หมองนี่
เด้ ดอก ตูม เคลียร์ถือ เอาแบบนี้ละ เต็มตาไว้
ตูมเด้อบ่ะ
ตูมนาน โอ้ย มา สองดอก ค่อยไปเอาฝั่งพุ่นเนาะ นี่เด้อดอก มา
สองดอก
ถึงบ่ละยาย
ถึง
มา ค่อยไปเอาฝั่งพุ่น
มา
แม่
มา สี่ดอก
ไป
ไปพุ่น
ไป ไปเอาเลย อุ้ย หลายดอกอยู่ใหญ่
หลาย
ใส่ต้นใหม่นะ เงาใหม่
แน่
แน่ โอ้
เคลียร์กระเด็น
อ่ะ นี่
สองดอก สองดอก อีกดอกหนึ่ง
โอ้ ตุ่มๆ จ้ะ
โอ้ ได้หลายเลย
ได้หลายแล้วเด้อ บางดอกก็บ่ได้ถ่ายก็มีเนาะยายเนาะ
จ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ หาซอยกัน ไป แม่นบ่นี่ ไป โอ้ ตุ่มๆ อยู่
ตุ่มๆ ดอกน้อย
เอาไว้ก่อนเนาะ นี่
ดอกน้อยให้บ่ทันเอา
เอาบ่ทันเอาดอก
บ่ให้ใหญ่ก่อน หลายเพีย
ให้หมู่เพิ่นมาเก็บ
เต็มอยู่นี่ นี่ เอาตัวสีใหญ่เลย เอา โอ้ นี่สี่ดอก
สี่ดอกบ่
จ้ะ
โอ้
นี่ นั่นดอกนึง ดอกนี้ได้ไหม
โอ้ย ได้
แกงแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
หอมคือเห็ดไข่นะ
จ้ะ
ไข่ขาว บางบ้านเพิ่นก็ว่าไข่ขาวบ่
<laughs>
ขาวแป้ง
ขาวแป้ง
น้ำหมอก ไป หาต่อจ้ะ ตัวนี้เอาบ่
บ่
ดอกน้อยนี่อยู่ใต้ใบไม้ อ้าว ได้ ดอกบางงามนะ ทางนี้เอาบ่ โอ้ย จีจีเต็มอยู่
ดอกน้อย
นี่เดี๋ยวยายตัวนี้ได้
ไหน ใส่ใบไม้บ่
นี่ โอ้ แม่นย่างไปย่างมาเหยียบไปแล้วบ่ ดอกน้อยเพิ่น
อ๋อ
<laughs> ดอกน้อยเพิ่นกำลังขึ้นก็หลายอยู่ เอาเลยยาย แน่ หลุดมือ อ่ะ โอ้ย งาม โอ้ย คนหลายคักเนาะยายเนาะสิได้อวยแล้วจ้ะ
จ้ะ
ได้พอกินละ หาอวยละ
เวลาแล้วเด้อ สิอวยกลับแล้วจ้ะ
หาอวยออกแล้วเนาะยายเนาะ เอาไว้จ้ะ คนหลาย เห็ดก็เริ่มห่างแล้วเนาะยาย จ้ะ แต่ก็ได้อยู่
พอได้กินอยู่
เต็มตาอยู่จ้ะ สวยแล้วก็สิอวยเมือ ใส่ยายมาเบิ่งนะ ได้หลายปานใด โอ้ ไป เก็บซอยกันเนาะ ไป สิได้กลับแล้วจ้ะ โอ้ ได้หลายอยู่เด้อเนาะ
จ้า
เห็ดขาวแป้ง เห็ดไคก็ได้อยู่สองสามดอกนี่แหละเนาะยายเนาะ
จ้ะ สิได้กลับแล้วเด้อจ้ะ
สิได้กลับแล้วค่ะ คลิปนี้ก็
มันๆ จ้า
<laughs> คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเด้อเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะค่ะ
จ้า
ก็สิบ่ค่อยได้ลงดูเนาะยาย
จ้า
เพราะว่าก็เฮ็ดงานเนาะ ห่างๆ โอ้ย โดนๆ เทื่อหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
มีเห็ดขาวแป้ง เห็ดน้ำหมอกก็เลยมาเก็บนำเพิ่นเนาะ ไป คลิปนี้เฮาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไป พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อค่ะ <laughs> ไป
ไปแล้วจ้า
กลับเฮายาย
ล้างเห็ดจ้า เห็ดขาวแป้งจ้ะ ไปเก็บมา งามงามพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง แกงแซ่บแซ่บจ้า